กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาพามาดูเจ้าสีบรอนซ์เงินคันนี้กันนะครับผมก็คันนี้เป็นเกรด แอล ดี เอ ราคา แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับตอนแรกนะเปิดประตูรถเข้าไปคันนี้นี่ตกใจเลยเพราะว่าคันนี้ใส่เบาะหนังมาเดี๋ยววันนี้พาไปดูครับว่าลูกค้าที่ซื้อรถท่านนี้เขาแต่งอะไรลงไปบ้างนะแต่นี่แน่ก็คือมีแม็กแต่งกับเบาะหนังแล้วนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับเผื่อใครอยากได้รถสักคันหนึ่งสนใจรถนะครับคอกแต่งซิ่งแต่งออฟโรด มิวเอ็กซ์ เจ็ดที่นั่งนะครับสอบถามเซลล์ต้นได้เลยนะครับพิมพ์ใน Facebook ว่าเซลล์ต้นอีซูซุโคราชนะครับรูปโปรไฟล์จะเป็นเสื้อสีเทานะครับทักเพจอันนั้นได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ข้อมูลอีกทีหนึ่งสอบถามรายละเอียดเรื่องการใช้งานได้หมดเลยนะก็เดี๋ยววันนี้พาไปเจาะลึกเจ้าคันนี้กันครับที่ลูกค้ามาเลือกซื้อเนี่ยแต่งอะไรยังไงสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สีบรอนซ์เงินนะครับต้องบอกว่าเป็นสีหนึ่งเลยนะฮะตอนนี้ที่ฮอตฮิตมากๆนะครับมีลูกค้ามาจองกันเรื่อยๆเลยนะสำหรับสีบรอนซ์เงินเนี่ย ซึ่งเกรด L เนี่ยด้านหน้าเราจะได้แบบนี้เลยนะครับเป็นกระจังหน้าสีเทา เทาเข้มตัดเทาอ่อนเห็นไหม มันจะเป็น two-tone เทาเข้มตัดเทาอ่อนแล้วก็โลโก้ Isuzu ชุบโครเมียม ไฟหน้าเนี่ยจะได้เป็นโปรเจคเตอร์ตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งไฟเลี้ยวไฟ daylight อยู่ในโคมลักษณะตรงนี้เลยนะครับไฟหน้าเนี่ยผมจะบอกอย่างหนึ่งนะคุณสมบัติของไฟหน้านะครับคุณผู้ชมเขาไม่ได้แค่ส่องสว่างอย่างเดียวนะหนึ่งเลยเขามีระบบการลืมปิดไฟให้ นะครับมีระบบ Follow Me Home ให้นะครับที่เวลาเราเปิดไฟหน้านะครับเอาไว้และให้เขาดับเองเพื่อที่จะทำการไขกุญแจบ้านอะไรต่างๆนะครับรุ่นนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วก็ตัว ไฟตัดหมอกครับรุ่นนี้จะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับซึ่งลำแสงอาจจะออกเป็นสีเหลืองๆนวลๆนะครับแล้วก็นี่ครับมีช่องลม aerodynamic นะครับเพื่อให้ลมวิ่งผ่านนะครับทำให้รถประหยัดน้ำมันแล้วก็ไประบายความร้อนพวกยางพวกเบรกด้วยนะครับคันนี้นะครับต้องบอกว่า ท่านใดนะครับที่ชอบสไตล์รถสวยๆนะครับออกไปแล้วแบบอ่ะไปจอดเทียบๆกันเนี่ยมีความแตกต่างนะครับจำเอกลักษณ์รถตัวเองได้นะครับต้องใส่แม็กแต่งแบบคันนี้เลยนะครับ เดิมๆเนี่ยในเกรดเจ้าตัว L นะครับเขาจะให้ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด มานะครับแต่ว่าคันนี้ครับใส่ สิบแปด นะครับเป็นแม็กแต่งเป็นลายใบพัดครับสีดำนะใบพัดขอบเงินสีดำนะครับเป็นขอบ สิบแปด แล้วก็รัดด้วยยางเบอร์ สองหกห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด ก็หลังจากที่ใส่ แม็กยางตัวนี้มานะครับรถจะดูแน่นๆเต็มซุ้มล้อมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้เขาจะเป็นแค่ขอบ สิบเจ็ด เท่านั้นนะครับนู่นถ้ามองไกลๆนะครับเดิมๆตอนแรกยังไม่เปลี่ยนของเขาจะเป็นแม็กลายนั้น นะครับ ในเกรด L เนี่ยเขาก็ใส่บันไดข้างมาให้นะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับแล้วก็โลโก้ Highlander เนี่ยเป็นแบบ สาม ดี ชุบโครเมียมนะครับมือเปิดชุบโครเมียมหมดเลยนะครับ นี่ล้อหลังก็สเปคเดียวกับล้อหน้านะครับน็อตฝาปิดดุมทุกอย่างใช้เป็นชุดเซตสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ตัวแหนบนะครับจะเป็นแหนบแบบสามแผ่นนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยในหลายๆค่ายหลายๆยี่ห้อก็ใช้แหนบแบบสามแผ่นเหมือนกันนะเพราะว่าหลังจากที่มีการปรับมาเนี่ยแหนบแบบนี้จะครับจะให้ความนุ่มนวลได้ดีนะครับแล้วก็เป็นแหนบที่มีขนาดยาวกว่าปกติและใหญ่กว่าเพื่อให้รับน้ำหนักบรรทุกได้แล้วก็ให้ความให้ตัวให้ความนุ่มนวลได้ดีนะครับ มีกระจกไล่ฝ้ามาให้นะสำหรับด้านหลังในตัวเกรด L แบบนี้ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ครับ แล้วก็คันนี้นะครับไฟท้ายเป็นตัว สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งไฟของ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเราจะเห็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือ มันจะเป็นลักษณะไฟแบบปีกนกนะครับขึ้นสามอันแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่า มันเห็นมันเด่นชัดนะครับเวลาที่เราตามหลังไกลๆนะครับด้วยสีแดงที่มีขนาดเข้ม เยอะขึ้นนะครับก็ช่วยในเรื่องความปลอดภัยได้ดีนะครับสำหรับไฟเบรกแบบนี้ ฝาท้ายนะครับดีไซน์แบบใหม่แล้วก็รุ่นเกรด L เนี่ยจะมีเป็นกันชนท้ายเป็นบันไดสองขั้นมาให้นะครับก็คือเหยียบสองสเต็ป เพื่อให้ขึ้นลงสะดวกขึ้นนะครับคุณผู้ชมนะ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันต่อครับ สำหรับแผงประตูนะครับอันนี้เป็นชุดเซตที่ทำให้ลูกค้าเลยนะก็คือหุ้มทั้งตัวเบาะหนังแล้วก็จะหุ้มทั้งแผงประตูมาให้เลยนะสำหรับอันนี้แผงประตูเนี่ยเขาเลือกเป็นด้ายสีขาวครับ ลูกค้าเลือกเป็นด้ายสีขาวแล้วก็บุนุ่มหุ้มหนังมาด้วยก็เวลาเท้าแขนพักแขนก็จะรู้สึกสบายขึ้นนะครับและหนังแบบนี้ดูแลง่ายนะคุณผู้ชม คือบางทีถ้าไม่มีเวลาดูดฝุ่นนะเอาผ้าชุบน้ำเช็ดก็ได้ นะครับดูแลง่ายดีนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงสี่บานออโต้ฝั่งคนขับครับออโต้ขึ้นออโต้ลงเลยนะเวลาสังเกตนะว่ารถเราออโต้ได้แบบใดบ้างนะครับสังเกตนะเวลากดลงปุ๊บมันจะมีสองขยักนะขึ้นก็จะมีสองขยักถ้ามีสองขยักทั้งขึ้นทั้งลงแสดงว่าออโต้ทั้งสองแบบทั้งขึ้นทั้งลง นะครับกระจกมองข้างครับปรับไฟฟ้านะครับนี่แล้วก็ตัวเบาะ ดูครับลักษณะ ของการหุ้มเข้ารูปนะ การเย็บนะครับ ก็เดินด้ายสีขาวครับจริงๆเนี่ยผมบอกว่าสีเบาะหนังอ่ะเลือกได้ ลักษณะสีของด้ายก็เลือกได้นะว่าเราจะเอาเดินด้ายสีอะไร บางคนเอาพื้นๆก็เดินสีดำก็ได้ นะครับแต่อย่างคันนี้ลูกค้าชอบเดินสีขาวก็ตึงๆเลย นะครับสำหรับเบาะหนังนะครับก็เข้ารูปสวยงาม นะครับรอยย่นนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ เห็นไหม สวยงามดี นะครับด้านหลัง นะครับก็ ทำเป็นแบบที่ใส่เอกสารด้วยนะครับ นี่ครับสำหรับเบาะตัวหลัง นะครับก็คันนี้หุ้มทั้งหมดแผงประตูหุ้มหมดเลย เห็นไหม นะครับก็ถือว่าราคารถนะครับของ แอล ดี เอ เนี่ย แปดแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับแต่ถ้าจะเอาเบาะหนังตรงรุ่นเลยต้องเป็นเกรดตัว Z เก้าแสนสามหมื่นสองพัน บาท แต่ถ้าท่านใดนะครับมองว่าเออเอาแค่นี้ก็พอเกรด L นะครับก็มาหุ้มหนังเองแบบนี้ นะครับก็ก็ได้นะก็ประหยัดไปเยอะอยู่ประหยัดไป สี่ห้าหมื่น อยู่นะครับนะครับก็แล้วแต่ความชอบนะฮะแต่บางคนซื้อตัว L แล้วก็มาหุ้มแบบนี้ก็โอเคนะครับสวยเลย ไฟหน้าครับปรับสูงต่ำได้แล้วก็ในเกรดตัว L เนี่ยกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะครับวันรับรถท่านจะได้แบบนี้สองดอกนะนะครับจะปัจจุบันจะได้สองดอกเนาะแล้วก็พวงมาลัยปรับสูงต่ำได้เดินหน้าถอยหลังได้นะครับหน้าจอแปดนิ้วนะพร้อมกล้องถอยหลังนะครับแล้วก็ระบบแอร์เป็นปุ่มหมุนทั้งหมดครับผมนี่ ลักษณะภายในของเขา นะครับสำหรับคันนี้ที่เป็นเกรดตัว L นะครับในเรื่องของระบบเบรกความปลอดภัยในการใช้งานนะครับก็เบรก เอ บี เอส ตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกมีมาให้หมดนะครับคุณผู้ชม นะครับนี่ก็ท้ายคลิปขยับออกมาให้เห็นตอนออกแดดหน่อยว่าสีบรอนซ์เงินเนี่ยเป็นยังไงนะครับเผื่อท่านใดแบบว่าอยากได้สีรถที่แบบดูแลง่ายๆนะต้องบอกนี่สีนี้เลยครับสีบรอนซ์เงินแล้วก็ชื่อเป็นมงคลด้วยนะครับบรอนซ์เงิน <laughs> นะครับผมยังไงก็สอบถามได้เลยนะครับคุณผู้ชมยินดีให้คำปรึกษาเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงฝากด้วยละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เซลล์ต้นลาไปก่อนนะครับส่วนท่านใดที่คอมเมนต์มาว่าอยากดูรุ่นไหนยังไงเดี๋ยวถ้ารถเข้ามาเซลล์ต้นทำให้ดูอีกทีนึงเนาะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ